รถ EV เล่นสงครามราคากันแบบนี้แล้วยังน่าซื้อไหมในปี สองพันยี่สิบห้า อยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่คือคลิปวิดีโอพิเศษครับเพื่อนๆครับ ผมตัดสินใจซื้อรถ EV มาเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับว่ารถ EV ตอนนี้ทำสงครามราคากัน แล้วก็มีหลายแบรนด์นะครับที่สู้ไม่ไหวก็ต้องปิดตัวไป ราคาก็น่าสนใจแต่ก็กังวลครับว่าซื้อไปแล้วจะโดนลอยแพหรือเปล่า คลิปนี้ไม่ได้มาขายไม่ได้มาป้ายยานะครับแต่ก่อนเพื่อนๆจะไปซื้อรถ EV หรือเป็นเจ้าของรถ EV อยากให้ดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนจะได้มีแนวทางในการตัดสินใจครับ ถ้าเพื่อนๆมีแนวคิดว่าเราอยากจะซื้อ EV เพราะว่าเป็นหนึ่งคนที่ช่วยลดมลพิษในอากาศหรือบนท้องถนนนะครับ เพื่อนๆตัดสินใจซื้อไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องดูคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ รถ EV อาจจะยังไม่ใช่รถที่รักโลกมากที่สุดครับ เพราะยังมีปัญหาการเสื่อมของแบตเตอรี่ที่เราจะต้องเปลี่ยน และวันหนึ่งที่เทคโนโลยีเก่าหรือรถหมดอายุเขาก็ยังคงเป็นขยะ รวมถึงพลังงานไฟฟ้าที่เราได้มาก็ยังไม่ใช่พลังงานไฟฟ้าแบบสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังเป็นส่วนช่วยลดมลภาวะบนถนนและลดการใช้น้ำมันลงได้บ้างครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง EV กับสันดาปจะเลือกอะไรก็ได้ ลองฟังคลิปวิดีโอนี้ดูครับ เพราะผมก็มีเหตุผลที่แตกต่างในการที่ผมเลือกซื้อรถ EV มาใช้เหมือนกัน ผมบอกทุกคนก่อนนะครับว่าวิธีการตัดสินใจเลือกซื้อรถของผม ผมไม่ได้เลือกที่ราคาถูกที่สุด ไม่ได้เลือกที่สมรรถนะดีที่สุด ไม่ได้เลือกที่ของแถมดีที่สุด หรือออปชันดีที่สุด แต่ผมเป็นคนเลือกรถที่หน้าตาของรถจะต้องถูกใจผมครับ คือเรื่องราคาออปชันสมรรถนะก็ดูนะ แต่มันจะเป็นตัวรอง คือถ้าออปชันดีสมรรถนะดีราคาดี แต่หน้าตาไม่ถูกใจยังไงก็ไม่เอาครับ คือผมเคยมีประสบการณ์ใช้รถที่หน้าตาไม่ถูกใจมาก่อนนะ แล้วผมรู้สึกว่าก็ก็มีมันไปอย่างนั้นน่ะเหมือนมันเป็นพาหนะคันหนึ่งในบ้านนะครับ แต่ว่าพอผมได้เลือกซื้อรถคันที่ผมถูกใจและอยากได้มากๆอ่ะ มันทำให้ผมรักรถคันนั้นมากๆ และอยู่กับมันได้นานโดยที่ไม่อยากจะเปลี่ยนรถครับ อันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota เอ็ม อาร์ เอส ปี สองพัน หรือรถ Nissan Cube ปี สองพันห้า คันนี้ก็อยู่กับผมมาเกิน สิบ ปีแล้วครับ คือสำหรับผมอะถ้ามันเป็นรถที่เราถูกใจตั้งแต่แรกอะถึงมันจะเก่าแค่ไหน หรือมันจะเสียเราต้องซ่อมมันบ่อยแค่ไหนอะเราก็ยังอยากใช้เขาอยู่ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับรถคันนี้ที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นรถคันที่สามในบ้านครับและผมเองก็ไม่ได้ขายรถคันเก่าด้วย ที่คันเก่าไม่ได้ขายเนี่ยก็เพราะยังชอบเขาอยู่นะแต่ก็จะเก็บไว้ให้ลูกใช้ต่อครับส่วนคันใหม่เนี่ยก็เอามาใช้งานในปัจจุบันครับแนวคิดในการใช้รถและซื้อรถของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครมีแนวคิดแบบเดียวกันก็ดูคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยครับ คือจริงๆอ่ะผมต้องบอกทุกคนนะว่าผมอยากจะซื้อรถ EV มานานมากแล้วนะ ถ้าติดตามคอนเทนต์นะ จะเห็นผมไปรีวิวไปทดลองขับรถ EV มาหลายคันนะครับ อาจจะมีทั้งถูกใจและก็ไม่ถูกใจ อาจจะมีที่ราคาสูงเกินไป หรือว่ายังไม่ได้สเปคอย่างที่ต้องการ ซึ่ง ORA Good Cat ก็เป็นหนึ่งคันที่เคยลองและชอบมากๆนะครับ แต่บอกเลยนะวันที่เขาเปิดตัวมานะราคาเกือบล้านเนี่ยผมรู้สึกว่ารถคันนี้แพงเกินไป ขนาดปีที่แล้วลดลงมาเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ผมก็ยังรู้สึกว่ามันแพง และในยุคสงครามราคาแบบนี้นะ รถ EV จีนก็แข่งกันลดราคา ซึ่งสำหรับผมอ่ะ ผมมองเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะ จากลดราคาเกือบล้านอ่ะที่เรารู้สึกว่ามันแพงเกินไปอ่ะ วันนี้ผมตัดสินใจง่ายเพราะราคามันเหลือแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คิดง่ายๆก็ หกแสน นั่นแหละ คือจะมีบางคนนะครับอาจจะกังวลนะอ้าวถ้าเราซื้อไปวันนี้แล้วเดี๋ยวปีหน้ามันก็ลดลงมาอีกแสนลดปีละแสนปีละแสนถ้าอย่างนั้นรออีกสักสามปีแล้วก็ไปซื้อราคาอาจจะเหลือ สามแสนก็ได้คือเอาตรงๆนะมันก็เป็นไปได้คือสำหรับผมรถ EV อาจจะเหมือนโทรศัพท์มือถือนะที่ออกมาใหม่ๆอ่ะมันก็จะแพงใช่ป่ะแล้วยิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งเก่าโมเดลใหม่ออกมาพัฒนาตัวใหม่ออกมารุ่นเก่ามันก็จะถูกตกรุ่นไปครับแต่รถอ่ะมันผลิตรอเราไว้แล้วเพราะฉะนั้นแบรนด์เขาต้องทำการตลาดเพื่อไม่ให้เขามีสินค้าค้างสต็อก คือผมจะบอกทุกคนนะผมเป็นคนติด iPhone นะใครจะบอก Android ดียังไงผมไม่ว่านะแต่ผมก็ยังคงใช้ iPhone และผมเป็นคนซื้อ iPhone ตอนที่ iPhone ตกรุ่นครับในวันที่ iPhone สิบสาม เปิดตัวผมเพิ่งซื้อ iPhone เอ็กซ์ อาร์ และทุกคนเชื่อป่ะวันที่ iPhone สิบห้า เปิดตัวผมไปซื้อ iPhone สิบสาม เหตุผลง่ายๆครับคือผมสามารถใช้โทรศัพท์รุ่นนั้นได้เพียงพอและเงินที่ผมจ่ายไปอ่ะมันก็ถูกกว่าแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดอ่ะดังนั้นความรู้สึกของผมในการซื้อรถ EV ก็จะเป็นแบบนั้นครับผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าผมจะต้องซื้อรถ EV รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ผมอยากจะได้ราคาที่ถูกที่สุดและเป็นสเปคที่ผมอยากได้ ผมจะมีงบในใจครับว่าผมควรจะซื้อรถ EV เข้าบ้านในราคาเท่าไหร่นะในใจผมตั้งใจไว้เลยว่าผมจะซื้อรถ EV หนึ่งคันเข้าบ้านในงบประมาณ ห้าแสน บาทบวกลบเพราะฉะนั้นเมื่อสเปคมันได้หน้าตาถูกใจราคามันได้ผมก็ตัดสินใจได้ง่ายครับแล้วความคิดส่วนตัวผมอ่ะผมจะไม่เสียดายนะถ้าปีหน้าราคามันจะตกกว่าแล้วผมซื้อมาแพงเอาตรงๆต่อให้เขาลดราคาเท่าไหร่ผมก็จะไม่สนใจมันอีกเลยเพราะผมไม่ได้กัดฟันซื้อต่อให้เขาลดราคามากกว่านี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะผมพอใจที่จะซื้อในราคานี้ไปแล้ว รถคันแรกควรเป็นรถไฟฟ้าไหมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอีกเหมือนกันสำหรับผมนะรถคันแรกอ่ะไม่ควรเป็นรถไฟฟ้าคือผมเติบโตมากับการใช้รถสันดาปแล้วก็เป็นรถมือสองครับซ่อมเองแต่งเองมาตลอดเนื่องจากว่าสำหรับผมอะรถไฟฟ้ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็ยังไม่ไว้ใจเขาอ่ะแล้วถ้าจะให้ผมไปตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าคันหนึ่งแปดแสนหรือล้านหนึ่งอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่โอเคแต่สำหรับการซื้อรถเงิน หกแสน ที่ผมจับลองกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยผมลองได้ครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นรถคันที่สองเพราะเกิดลองมาแล้วมันมีปัญหาผมอ่ะก็ยังมีรถสำรองไว้ใช้แล้วที่ผ่านมารถ EV ตลอดห้าปีหรือเจ็ดปีที่เราเห็นกันมาเยอะๆเต็มท้องถนนเราก็เห็นปัญหานะครับแต่ว่าปัญหามันก็ยังเป็นสิ่งที่รับได้ควบคุมได้แล้วมันก็ไม่ได้เยอะมากมายลองนึกถึงเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะที่บ้านเราบูมในเรื่องของการใช้แก๊สอ่ะ แอล พี จี เอ็น จี วี อ่ะปัญหาน่ากลัวกว่านี้เยอะ ผมยังจำได้เลยนะ ยุคนั้นน่ะรถร้อยคันในถนนน่ะแปดสิบ คันน่ะต้องติดแก๊ส ขนาดรถป้ายแดงออกศูนย์ยังติดแก๊สมาจากโรงงานเลย แล้วทุกวันนี้รถพวกนั้นมันก็หายไปหมดละ ผมเองก็ยังคงคิดว่าในอนาคตอาจจะมีรถรูปแบบอื่น หรือพลังงานทดแทนอื่นมาแทน EV อีกครับ เอาเป็นว่าถ้าใครยังรู้สึกเหมือนผมนะครับ ไม่สบายใจกับการใช้รถ EV หรือยังกังวลอยู่นะ ถ้าเรามีรถคันเก่าอยู่ ก็อย่าเพิ่งขายครับ ใช้คันเก่าประกบคู่ไปด้วย จนเราปรับตัวได้กับรถ EV นะครับ หรือมั่นใจแล้วว่าสามารถใช้เขาได้ยาวๆ โดยที่ไม่ต้องมีคันสำรองเนี่ย เราก็อาจค่อยตัดสินใจขายรถคันที่เรามีไป แต่ถ้าใครมั่นใจอยู่แล้ว อยากจะตัดสินใจซื้อเป็นรถคันแรก ผมว่ามันก็คงได้แหละ เพียงแต่ตัวผมเองอ่ะผมอยากมีรถสันดาปไว้สำรองอีกสักคันครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ ORA Good Cat อ่ะน่าจะแบบไปดูรีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสยามออโต้หรือว่าช่องใหญ่ ๆ ที่เขารีวิวแบบเนื้อเนื้อกันไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ตัดสินใจเลือกเจ้า Good Cat แล้วกันนะ แน่นอนครับ ประเด็นแรกคือภรรยาผมเขาถูกใจครับ จริงๆ เหตุผลแรกก็จบแล้วเนาะมันไม่ต้องไปเหตุผลอื่นแล้วแหละ แต่เอาเป็นเหตุผลที่ช่วยตัดสินใจให้ซื้อแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเวลาซื้อรถอ่ะ อย่างที่บอกเลยนะครับ มันเป็น first impression ครับ มันมีความเป็น Porsche ผสม Mini Austin ผสม Volkswagen นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกลุ่มรถที่ผมชอบนะ แล้วสิ่งที่ประทับใจตอนไปลองขับนะ ก็คือภายในครับ คือภายในมันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นรถ EV ที่แต่งแบบคลาสสิกอะทุกอย่างมันเป็นแบบ minimal design สีเสือปุ่มเปิ่มเงี้ยมันโอเคหมดเลยนะ ได้แผงข้างลายสกอตนะครับ เบาะหนังสีขาวครีม พวงมาลงพวงมาลัย multifunction อะไรเขาก็ให้มาครบนะทุกคน ข้างหลังก็แบบนั่งไม่อึดอัดครับ สบายนะ มีที่วางแก้ว ช่องสายชาร์จ ยู เอส บี ข้างหลัง แล้วเวลานั่งนะครับ ข้างหลังนะ ผมก็รู้สึกว่า headroom เขาอะสูงมากเลยนะ ไม่แคบนะ จริง ๆ ตอนที่ใช้อะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota เอ็ม อาร์ เอส คือซึ่งมันไม่มีที่นั่งข้างหลังอะนะ แล้วก็ Nissan Cube นะครับ ซึ่งข้างบนอะผมก็รู้สึกว่า headroom ของ ORA Good Cat อะมันกว้างนะ เวลานั่งอะมันรู้สึกว่ากว้างจริง ข้อเสียที่ผมอาจจะติดมันสักหน่อยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือที่เก็บของหลังอ่ะเขาค่อนข้างเล็กนะ ถ้าใครตีกอล์ฟอ่ะผมรู้สึกว่ากระเป๋ากอล์ฟอ่ะอาจจะใส่ได้แค่ใบเดียวเอง อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือในราคาเนี้ยเขาให้ออปชันมาแบบไม่กักอ่ะหลังคาเปิดได้ซันรูฟก็ให้นะครับพวงมาลัย multifunction ไฟหน้าปรับระดับได้ แล้วคนที่อยากได้ Good Cat อ่ะหลายคนก็น่าจะตัดสินใจนะครับว่าเอารุ่นเริ่มต้นหรือว่าเอาตัวท็อปดี เพราะราคามันต่างกันก็ประมาณแค่แสนเดียวเนาะคือเอาตรงๆนะออปชั่นตัวเริ่มต้นอ่ะมันแทบไม่ต่างกับตัวท็อปเลย ทั้งแบตเตอรี่ทั้งมอเตอร์นะครับ รุ่นเริ่มต้นเป็นตัวเดียวกับตัวท็อปเลย เอาตรงๆนะ ถ้าใครมีเงินอยากซื้อตัวท็อปก็ซื้อไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าการใช้งานส่วนตัวผมแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากได้ฟังก์ชันของตัวท็อปเลย จริง ๆ แล้วอย่างดึงพวงมาลัยกันออกนอกเลนนะส่วนตัวผมก็ไม่ชอบใช้นะ อันนี้รุ่นเริ่มต้นเขาก็ให้มาด้วย สิ่งเดียวที่ผมอยากได้ในรุ่นตัวท็อปคืออะไรหรือว่า คือที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่วางอยู่ในคอนโซล คือถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตรงนี้มันไม่ใช่ที่ชาร์จไงมันเป็นแบบที่วางเฉยๆไม่มีก็แบบไม่ได้เดือดร้อนครับ แล้วผมประทับใจอะไรบ้างกับ ORA Good Cat นะครับ อย่างแรกคือสีหน้าตา อย่างที่ สอง คือการออกแบบภายใน เนื่องจากผมเคยเรียนออกแบบรถยนต์มาด้วยนะครับ ผมจึงรู้ว่า ORA Good Cat เนี่ยเขาออกแบบเส้นสายได้ลงตัวมากๆ อย่างที่ สาม คือพอได้ลองขับอะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ช่วงล่างดีประมาณหนึ่งเลย แต่ต้องบอกก่อนนะ คือผมอะขับรถแบบรถสปริงแต่งช่วงล่างโหลดมาเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมชอบรถที่มีความหนึบหนึบความกระด้าง รู้สึกว่าฐานล้อมันกว้างๆ ใหญ่ๆ ซึ่ง ORA Good Cat อะมันเป็นแบบนั้นน่ะคือความนิ่งความแน่นของช่วงล่างอะมันมีความใกล้เคียงกับรถสปอร์ตที่เป็น standard มากๆเลยนะ เรื่องอัตราการเร่งการแซงความแรงไม่ต้องห่วงแหละเพราะรถ EV อ่ะมันแรงอยู่แล้ว แรงบิดมันสูงอยู่แล้ว ขนาดรถที่ผมใช้อยู่มันเป็นรถเทอร์โบอ่ะมันยังมีจังหวะหน่วงรอรอบนะ แต่อันนี้คือแบบมาตามเท้าเลยจริง ๆ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้อย่างหนึ่งคือคนนั่งหลังอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันเด้งๆ เป็นรถที่นั่งหลังไม่ได้สบายมากนัก เพราะว่ามันมีการสะเทือนประมาณนึง เอาเป็นว่าคนนั่งหลังอ่ะมันจะรู้สึกว่าเด้งๆ แข็งๆ นิดนึงสองปัญหาที่คนชอบบ่นเกี่ยวกับรถ ORA Good Cat นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องอะไหล่รอนาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอะไหล่เขาผลิตในประเทศแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไหล่มันจะค่อนข้างเร็วมากๆเนาะคือถ้าศูนย์บริการที่เราเข้าเนี่ยเขาไม่มีอะไหล่นะครับ เราจะต้องรออะไหล่นะครับ อย่างมากนะประมาณ สองถึงสาม วันนะ ยังไม่ค่อยเห็นใครรอนานเกินนั้น แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ ก่อนหน้านี้มีคนบ่นเรื่องซอฟต์แวร์เอ๋อนะครับ ซึ่งที่ผมถามศูนย์มาเขาก็บอกว่าเขาก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ มาแล้ว ค่อนข้างแบบดีขึ้นนะครับ ถ้าถามว่ามันเอ๋อไหมคือผมก็ใช้เพิ่งใช้งานรถมาแบบ สองอาทิตย์อะนะ มันก็ยังโอเคอยู่นะฮะมันยังไม่มีอะไรเอ๋อต้องบอกว่าอันนี้คืออาจจะยังไม่เจอนะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเจอแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องการใช้งานที่คนบ่นกันบ่อยๆนะครับก็คือเรื่องของระบบคำสั่งเสียง และอย่างคำต้องห้ามเลยนะ เช่นกลับบ้านมันก็จะขึ้น จี พี เอส มาเลย พูดคำว่าวิทยุ มันก็จะเปิดวิทยุทันทีเลย รถเนี่ยมันดูข้างนอกเหมือนเล็กนะครับ แต่เวลาขับจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กแบบนั้นนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่รับรถไปวันแรกๆนะครับ ก็คือมักจะเข้าเกียร์ว่างไม่ค่อยได้ เพราะเกียร์ D มันไม่ยากครับ มันก็เข้าอย่างนี้มันก็มันก็ขึ้น D ที่หน้าปัดใช่ป่ะ แต่พอจะเกียร์ว่างอ่ะ มันดันขึ้นมาปุ๊บมันจะไม่ขึ้นใช่ไหมมันต้องดันขึ้นมา ถ้าดันเยอะไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเกียร์ถอยหลังครับ ทีเนี้ยวิธีดันเข้าเกียร์ว่างนะครับ ให้ดันขึ้นครึ่งเดียวแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างเลย เออ มันต้องใช้สมาธิในการแบบเนี่ยถ้าตึกอย่างเงี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเห็นไหมค้างนิดนึงจึ๊ก ถึงจะขึ้น แล้วก็คนขับรถยุโรปมาอาจจะมีปัญหานะครับ ก็คือตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มันอยู่ฝั่งซ้ายมือไง ถ้าส่วนใหญ่รถในประเทศไทยอ่ะมันจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้มันเป็นเกียร์แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วที่ปัดน้ำฝนนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบหมุนแทน แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะเราซื้อรถมาเราเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาเหมือนกัน ส่วนเรื่องพวกของแถมบริกงบริการอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ไปถามศูนย์ที่ซื้อนะครับ หรือว่าเซลล์ดูเลยแล้วกันนะครับ คือผมเองอ่ะผมจะบอกว่าผมซื้อมาผมก็จำไม่ได้ครับ ตัวที่ผมซื้อนะครับ ORA Good Cat ตัวนี้นะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะ เป็นรุ่นโปรนะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้เขาจะไม่ได้รวมตัว Wall Charge นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่าการชาร์จรถอ่ะผมจะใช้งานยังไง แต่ในรถอ่ะเขาแถมตัวชาร์จฉุกเฉินมาให้ ซึ่งในการใช้งานรถคันนี้ผมจะใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินเป็นหลัก ทีนี้มันก็จะมีหลายเรื่องนะครับที่เราต้องคุยให้เข้าใจเกี่ยวกับที่ชาร์จฉุกเฉิน เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งว่าแนวคิดในการใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินที่บ้านไม่ติด wall charge เนี่ยมันจะต้องทำยังไงให้ปลอดภัย เพราะมันมีหลายเงื่อนไขในการใช้งาน เรื่องของเต้ารับเรื่องของสายไฟ เรื่องของระบบไฟ เรื่องของความเพียงพอต่อแอมป์การใช้งานในบ้าน เรื่องของหัวปลั๊กที่มันชอบหลุดง่ายๆ และอาร์คง่ายๆ แล้วควรชาร์จแค่ไหนชาร์จเท่าไหร่ชาร์จบ่อยแค่ไหน ทั้งหมดมันจะอยู่ในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่ผม DIY วิธีการทำปลั๊กติดตั้งที่ชาร์จ EV ในบ้านด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งดราม่าเดี๋ยวรอไปฟังคลิปวิดีโอนั้นก่อนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่อยากติด wall charge หรือติด wall charge ที่บ้านไม่ได้ มันมีวิธีที่ทำได้ และปลอดภัยในการใช้งานในบ้านครับ ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อ ORA Good Cat อ่ะไม่ได้เลือกจากราคาอยู่แล้วนะครับ แต่เลือกจากความพอใจ และส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของเงินทุนหรืองบประมาณ แล้วผ่อนยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับสำหรับผมนะ ดาวสูงสุดผ่อน สี่ ปี อันนี้คือดอกเบี้ยคุ้มที่สุด ถามว่าดาวมากกว่านั้นได้ไหมได้ครับ แต่ว่าดอกเบี้ยจะไม่ต่าง ผมคำนวณออกมานะครับ ดอกเบี้ยของผมที่ต้องเสียตลอดการผ่อนรถ สี่ ปีมันคือ สามหมื่น บาท โดยหลักการของไฟแนนซ์น่ะเขาจะต้องได้ดอกเบี้ยจากเราอย่างน้อย สามหมื่น บาทนะครับเขาถึงจะปล่อยให้เรากู้ คือผมรู้สึกว่าถ้าหลุดจากตรงนี้นะอาจจะจ่ายสดไปเลยก็ได้นะครับเพราะดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ได้ต่างนะ หรือใครอยากจะทยอยจ่ายก็อาจจะเป็นการตัดสินใจอีกรูปแบบหนึ่งนะ แต่ผมตัดสินใจจากดอกเบี้ยที่คุ้มที่สุด เพราะฉะนั้นผมก็เลยจ่ายเงินดาวประมาณแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ แล้วยอดผ่อนก็อยู่ประมาณที่เดือนหนึ่ง เก้าพัน ปลายๆนะเกือบ หมื่น อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ แต่ใครอยากจะดาวน้อยหรือผ่อนนานกว่านั้นได้ก็แล้วแต่กำลังเงินของเพื่อนๆครับ ซึ่งในยอดที่ผมซื้อเขาก็แถมติดฟิล์มรอบคันด้วยนะครับ แถมประกันชั้นหนึ่งด้วย มันเป็นโปรโมชั่นในช่วงวันที่ผมไปซื้อพอดี และหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าโปรโมชั่นไหนจะยังอยู่หรือโปรโมชั่นไหนจะหมดไป แต่ว่าถ้าเอาจริงๆในตลาด EV ที่เขาคุยกันน่ะการแข่งขันของราคามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ เพื่อนๆซื้อปลายปีอาจจะได้ถูกกว่าที่ผมซื้อก็ได้ และอาจจะได้ของแถมหรือออปชั่นต่างๆ เยอะกว่าที่ผมได้ก็ได้ การใช้งานคุ้มไหมอาจจะตอบได้ไม่เต็มปากครับเพราะเพิ่งได้รถมาไม่นานนะแล้วก็เพิ่งใช้งานไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับจากแนวคิดเดิมนะครับก็คือผมก็ขับรถออกจากบ้านเนาะใช้น้ำมันรถน้องบ้างรถผมบ้างอะไรเงี้ยค่าน้ำมันเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทแต่พอไปรถ EV อ่ะสิ่งที่ผมจ่ายมันคือค่าไฟฟ้าแล้วก็เป็น rate ไฟบ้านเนาะหรืออาจจะเป็นแบบชาร์จตามปั๊มผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ค่าใช้จ่ายในการชาร์จอ่ะมันก็ต่ำลงคือต่ำลงแบบรู้สึกได้อ่ะแต่ยังไม่ได้คำนวณมาเป็นตัวเลขนะมีหลายช่องเขาคำนวณเป็นตัวเลขให้ดูนะครับไปดูได้เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเงินก้อนนั้นแหละมาจ่ายเป็นค่าผ่อนรถเนาะยิ่งเราวิ่งเยอะเราก็จะคุ้มทุนกับรถคันนี้เร็วมากขึ้น ประกันชั้นหนึ่งแถมมาให้ประกันแบตเตอรี่มีมาให้นะครับแต่เพื่อนๆพยายามไปทำความเข้าใจกับเงื่อนไขของประกันดีๆอย่างฝั่งของประกันภัยอะครับประกันแบตมันก็จะมีการเสื่อมถอยตามอายุการการใช้งานด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้รถไปห้าปีแล้วเกิดแบบแบตพังจากอุบัติเหตุนะเช่นการชนแบบกระแทกลูกระนาดอะไรแบบนี้ไม่ได้เคลมแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะตรงนี้ไปศึกษาข้อมูลประกันภัยให้ดีก่อนส่วนเรื่องการประกันแบตของศูนย์นะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะศูนย์เขาก็มีประกันแบตของเขามาให้รู้สึกว่าจะเจ็ดหรือแปดปีเนี่ยแหละ ทีนี้หมายความว่ารถไฟฟ้าคันนี้อายุการใช้งานน่าจะอยู่ที่เจ็ดหรือแปดปีใช่ไหมอาจจะใช่หรืออาจจะมากกว่านั้นซึ่งสำหรับผมนะการซื้อรถราคา หกแสน บาทและถ้ามันใช้ได้แปดปีหรือสิบปีนะเราก็เอามาหารปีที่ใช้นะเท่ากับผมก็จ่ายเงินอยู่ประมาณปีหนึ่ง แปดหมื่น กว่าบาทสำหรับรถไฟฟ้าผมไม่คาดหวังว่าอายุใช้งานเกินสิบปีแล้วผมต้องมานั่งเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมจะต้องจ่ายเงินตรงนั้นน่ะผมซื้อรถคันใหม่อาจจะคุ้มกว่าดังนั้นผมคิดว่ารถ EV หลังผ่านไปสิบปีน่าจะต้องเป็นลักษณะของการขายซากไม่เหมือนรถสันดาปที่พออายุผ่านไปสิบหรือยี่สิบปีเรา modify กลับมาใช้งานมันได้แต่ก็ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีที่ราคาถูกลงแล้วทำแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นรถคันนี้ผมคิดความคุ้มทุนไว้ที่แปดปีนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าผมไม่ซื้อรถราคาเกิน หกแสน นึกออกไหมถ้ารถราคาล้านหนึ่งหรือล้านสองอ่ะกลายเป็นว่าผมจะต้องจ่ายค่าตัวรถนะครับประมาณปีละแสนกว่าหรือ สองแสน ผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไปสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับถ้าใครเอออห่อหมกกับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดตลอดคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆก็โดนป้ายยาเรียบร้อยครับตัดสินใจไปซื้อได้เลยนะช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มีแบรนด์หรือสปอนเซอร์มาจ้างในการทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัดสินใจอย่างที่เพื่อนๆอยากจะได้ได้เลยเพื่อนๆจะไปซื้อรถ EV ค่ายไหนก็ได้หรือเพื่อนๆอาจจะแบบฟังแล้วไม่ถูกใจรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราเพื่อนๆก็ไปใช้รถสันดาปครับรถสันดาปก็ประหยัดน้ำมันได้รักโลกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้มีทั้งระบบไฮบริดมีทั้งระบบ Plug-in Hybrid เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูเอาตรงๆนะใจนะถ้าหน้าตามันสวยก็อยากได้ Plug-in Hybrid แหละแต่มันยังไม่มี Plug-in Hybrid คันที่แบบหน้าตาถูกใจผมจริงๆอ่ะผมก็เลยตัดสินใจเอาคันนี้มาแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อรถสักคันโอ้โหเป็นของชิ้นใหญ่มากๆนะครับต้องตัดสินใจดีๆนะแล้วก็แนะนำว่าให้ดูรายละเอียดในหลายๆคลิปวิดีโอ เพราะรถออกมาในแต่ละ gen นะครับ ฟังก์ชันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกัน อย่างถ้าใครเคยไปดู ORA Good Cat ที่ออกมาใหม่ๆนะครับ เป็น ORA ห้าร้อย นะครับ ก็คือตัวนั้นนะมันจะวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเนาะ ซึ่งพวกนี้ออกมาตัวใหม่ประกอบไทย แบตเตอรี่เป็นคนละตัวกับอันนั้นนะครับ แล้วก็การวิ่งนะครับ ถ้าตามหน้าปัดนะ มันก็จะอยู่ได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อย กิโล ระยะทางก็จะลดลง ราคาก็ประหยัดขึ้น ถ้าใช้ในเมือง ถ้าวิ่งต่างจังหวัดใกล้ๆนะ กรุงเทพ พัทยา อุดร ขอนแก่นนะ ผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จุดชาร์จ EV Station ก็เยอะนะ การรอคิวก็ไม่ได้นานนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว แล้วเรื่องการชาร์จ เรื่องสถานีชาร์จ เรื่องการใช้งานนะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแล้วเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับ มีปัญหาอะไรมาคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะตอบให้ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถมาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโออย่างสุภาพนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าซื้อ ORA Good Cat มาแล้วอยากจะแต่งยังไง เดี๋ยวไปติดตามช่องคุณกล้วยนะครับ Banana Diary นะครับ ออกรถป้ายแดงวันแรก แต่งรถเลยแต่งอะไรบ้าง แต่งยังไงให้ยังอยู่ในประกันไม่ผิดกฎหมายไปติดตามได้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด แปดแสน Subscribe ลืมติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ รวมถึง Lemon เอ ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย